จากประเด็นร้อนประเด็นใหญ่ระดับโลกเราพยายามจะย้อนกลับมาแถวๆบ้านเรานะครับมีเหตุการณ์ช็อกโลกเกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์ครับเพราะว่าที่ฟิลิปปินส์มีการจับกุมอดีตประธานาธิบดี ส่งขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศเลยครับเป็นการจับกุมที่สนามบินควบคุมตัวแล้วก็ส่งขึ้นเครื่องบินไปขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศเลยนี่เป็นกรณีที่เกิดขึ้นกับนายโรดริโก ดูเตอร์เต้อดีตผู้นำฟิลิปปินส์นะครับถูกส่งตัวด้วยเครื่องบินเช่าเหมาลำจากฟิลิปปินส์ไปยังกรุงเฮกของเนเธอร์แลนด์เพื่อนำตัวขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC ตั้งแต่ช่วงดึกของเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ 11 มีนาคมหลังจากที่อดีตผู้นำฟิลิปปินส์ถูกจับกุมตามหมายจับข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติจากนโยบายทำสงครามกวาดล้างยาเสพติดในสมัยเป็นผู้นำประเทศสื่อท้องถิ่นของฟิลิปปินส์รายงานว่าเครื่องบินที่นำตัวอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ได้แวะจอดเติมน้ำมันที่ดูไบด้วยนะครับเป็นการแวะจอดเพื่อเติมน้ำมันก่อนจะเดินทางต่อไปยังช่วงเนเธอร์แลนด์ ก็คือเครื่องบินเนี่ยได้บินออกจากฟิลิปปินส์ช่วงดึก ของเมื่อวานนี้แล้วไปจอดแวะพักเติมน้ำมันที่ดูไบช่วงเช้าที่ผ่านมากำลังเดินทางไปที่เนเธอร์แลนด์ โดยนี่เป็นภาพที่มีการเผยแพร่ออกมาในเวลาต่อมาเป็นภาพที่ถูกระบุว่าเป็นทีมแพทย์เข้าตรวจร่างกายอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้บนเครื่องบินภาพเหล่านี้ถูกระบุว่าเป็นการตรวจร่างกายบนเที่ยวบินขณะเดินทางจากฟิลิปปินส์ไปยังดูไบเพื่อพักเติมน้ำมันนะครับขณะที่ก่อนหน้านี้ช่วงระหว่างส่งตัวอดีตผู้นำฟิลิปปินส์ขึ้นเครื่องก็มีภาพที่ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ สวมออกซิเจนครับนี่ เป็นการใช้ออกซิเจน แล้วก็นอนบริเวณห้องพักซึ่งเข้าใจว่าเป็นห้องรับรองของสนามบินหลังจากถูกควบคุมตัวแล้ว ก็เป็นภาพที่คนใกล้ชิดเผยแพร่ออกมาแล้วก็ถูกมองว่าโอ้โหอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ไม่ค่อยสบายแบบนั้นหรือไม่ต้องบอกว่าการส่งตัวไปขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศนี้เป็นกรณีที่ช็อกคนฟิลิปปินส์ทั้งประเทศ และทำให้คนจำนวนมากมองว่านี่ไม่ต่างจากการลับคมทางการเมืองระหว่างสองตระกูลการเมืองดังที่ครั้งหนึ่งเคยจับมือกันลงสนามเลือกตั้งจนเป็นรัฐบาลชุดปัจจุบันในตอนนี้นะครับ ตระกูลหนึ่งคือตระกูลมาโกสครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ยก็คือเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์เป็นประธานาธิบดี อีกตระกูลก็คือตระกูลดูเตอร์เต้ครับปัจจุบันก็มีซาร่าดูเตอร์เต้ลูกสาวอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้นี่แหละดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีนี่ สองคนนี้เป็นชายหญิงเลยครับเคยจับมือกันในการเลือกตั้ง แล้วคนหนึ่งก็ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนหนึ่งก็มาเป็นรองประธานาธิบดี การเป็นพันธมิตรทางการเมืองมิตรแท้และศัตรูถาวร ไม่มีอยู่จริงครับจากมิตรที่ดูเป็นมิตรแท้วันนี้กลายเป็นศัตรูและคงจะไม่ใช่ศัตรูไม่ถาวรด้วยแต่ว่าตอนนี้เป็นศัตรูกันก็ดุเดือดพอสมควรโดยในตอนนี้เนี่ยครับซาร่าดูเตอร์เต้ผู้หญิงที่เป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยนะครับก็ตัดสินใจนั่งเครื่องบินตามไปที่กรุงเฮกเพื่อไปเฝ้าพ่อและหารือกับทีมกฎหมายเพื่อสู้คดีให้กับพ่อของตัวเองต่อไป โดยก่อนหน้านี้ซาร่าดูเตอร์เต้ระบุว่าการจับกุมพ่อของเธอเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองครับที่ฟิลิปปินส์กำลังเดินหน้าสู่การเลือกตั้งกลางเทอมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ โดยรองประธานาธิบดีซาร่าดูเตอร์เต้เนี่ยยังบอกด้วยว่าการจับกุมพ่อของเธอเนี่ยมันซัดเซาะร่อนบ่อนทำลาย อธิปไตยของประเทศของตัวเองแล้วก็นิยามการจับกุมพ่อของเธอในครั้งนี้ว่าเป็นการลักพาตัวโดยรัฐนะครับ ขณะที่ความเห็นจากอีกฟากแน่นอนจากฟากดูเตอร์เต้ไม่เห็นด้วยแน่นอนจากฟากตระกูลมาโกสบ้างมีความเห็นของประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ที่ออกมาแถลงข่าวกลางดึกของเมื่อวานนี้หลังจากที่ฟิลิปปินส์ส่งตัวอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ขึ้นเครื่องบินมุ่งหน้าไปที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับยืนยันว่านี่เป็นการดำเนินการตามหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศถือเป็นคำมั่นสัญญาและเป็นภาระผูกพันกับหน่วยงานคดีอาญาระดับโลกหรือตำรวจสากลประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์ยังฝากย้ำไปถึงผู้สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ว่ารัฐบาลแค่ทำตามหน้าที่ครับไม่ใช่เรื่องเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคล แต่ประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์บอกว่าเรื่องนี้รัฐบาลแค่ทำหน้าที่ของตัวเอง ผู้นำฟิลิปปินส์ระบุว่าฟิลิปปินส์ต้องปฏิบัติตามกฎหมายในฐานะสมาชิกของประชาคมโลกก็จะต้องรักษาสัญญาและในส่วนของชาวฟิลิปปินส์ทุกคนก็ต้องมีความรับผิดชอบผู้นำฟิลิปปินส์ยืนยันว่านี่ไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่เขาก็บอกว่าก็ไม่แปลกใจหรอกที่จะถูกกล่าวหาในลักษณะนั้น การจับกุมอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้อย่างที่บอกนะครับว่าเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นการจับกุมที่สนามบินนานาชาตินินอยอากิโนที่กรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์เป็นการจับกุมหลังจากที่อดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้เดินทางกลับมาจากฮ่องกงครับเป็นการเดินทางไปฮ่องกงในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามุมหนึ่งก็เป็นการหาเสียงกับชาวฟิลิปปินส์ที่อยู่ในฮ่องกงเพื่อการเลือกตั้งกลางเทอมของฟิลิปปินส์ที่จะมีขึ้นในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้เป็นการหาเสียงร่วมกับลูกสาวก็คือซาร่าดูเตอร์เต้นะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีพลเมืองจำนวนมากออกไปทำงานที่ต่างประเทศ ฮ่องกงก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเพราะฉะนั้นลักษณะแคมเปญหาเสียงเนี่ยก็ไม่น่าแปลกใจอะไรนะครับที่พรรคการเมืองขั้วการเมืองฝ่ายการเมืองต่างๆก็จะไปหาเสียงต่างประเทศด้วยเพราะว่ามี คนฟิลิปปินส์ไปทำงานอยู่ที่พื้นที่อื่นๆเต็มไปหมดอย่างกรณีนี้ก็เป็นกรณีที่อดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้เดินทางไปฮ่องกงเพื่อหาเสียง กับชาวฟิลิปปินส์อย่างไรก็ตามการเดินทางฮ่องกงเยือนฮ่องกงครั้งนี้เนี่ยก็ถูกตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า มันไม่น่าจะเป็นแค่การหาเสียงปกติ เพราะว่าตอนที่อดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้จะไปเนี่ย ก็มีการคาดการณ์ว่าเอ๊ะหรือนี่เป็นการ หนีหมายจับ ของศาลอาญาระหว่างประเทศที่ออกมาก่อนหน้านี้ด้วยการหนีไปฮ่องกงหรือไม่แต่สุดท้ายเขาก็เดินทางกลับมาแล้วก็ถูกควบคุมตัวที่ฟิลิปปินส์นะครับรายงานข่าวระบุว่าหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งลงวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมา ผู้พิพากษาศาลอาญาระหว่างประเทศชี้ว่ามีเหตุผลรองรับให้เชื่อได้ว่าการสังหารผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติดตามคำสั่งของนายดูเตอร์เต้ในช่วงปี 2011 ถึง 2019 เกิดขึ้นเป็นวงกว้างและเป็นระบบครับคำสั่งที่ว่านี้ที่บอกว่าตั้งแต่ 2011 ถึง 2019 เนี่ยนะครับครอบคลุมตั้งแต่สมัยที่นายดูเตอร์เต้เป็นนายกเทศมนตรีเมืองดาวาวทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์เมื่อปี 2011 ถึง 2016 และนโยบายทำสงครามยาเสพติดทั่วประเทศในช่วง 3 ปีแรกของวาระการดำรงตำแหน่งก็คือในช่วงตั้งแต่ 2016 ถึง 2019 ซึ่งนโยบายทำสงครามกับยาเสพติดยังดำเนินต่อจนสิ้นสุดวาระประธานาธิบดีในปี 2022 ครับผู้พิพากษาศาลอาญาระหว่างประเทศชี้ว่าพบมูลเหตุที่เชื่อได้ว่านายดูเตอร์เต้มีส่วนรับผิดชอบต่อการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติผ่านการฆาตกรรมนะครับ นี่ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับในช่วงที่ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้เนี่ยเป็นประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ตอนนั้นก็อย่างที่เรารับทราบกันนะครับ เข้าสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 2016 และเขาเริ่มใช้นโยบายประกาศสงครามกับยาเสพติด ทันที ในขณะที่เขาดำรงตำแหน่งเนี่ย มีสถิติที่น่าสนใจคือในช่วง 6 ปีที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์น่าจะมีผู้ต้องสงสัยถูกสังหารจากนโยบายทำสงครามกับยาเสพติดมากกว่า 7,000 คน ตัวเลข 7,000 คนเนี่ยเป็นข้อมูลของตำรวจนะครับ อย่างไรก็ตามหน่วยงานสิทธิมนุษยชนที่จับตาเรื่องนี้ บอกว่าจริงๆแล้วตัวเลขผู้ต้องสงสัยที่เสียชีวิต จากการทำสงครามกับยาเสพติดตามนโยบายของประธานาธิบดีดูเตอร์เต้อาจสูงถึงกว่า 30,000 คน โดยในจำนวนนี้ อาจเป็นผู้ต้องสงสัยที่ไม่รู้ตัวเลย หรืออาจจะเป็นคนอื่นๆด้วยก็ได้ โดยสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็นำไปสู่การฟ้องร้องต่อศาลอาญาระหว่างประเทศ แล้วก็นำไปสู่การจับกุมนะครับ สิ่งที่ต้องจับตาต่อจากนี้ผมคิดว่าจะมี2ประเด็นใหญ่ ก็คือเมื่อฝ่ายดูเตอร์เต้โดยอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ถูกจับกุมแล้วก็ถูกนำตัวไปเนเธอร์แลนด์ขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศ แบบนี้เลยเนี่ย ฝ่ายดูเตอร์เต้จะสู้ยังไงต่อ กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือ อย่างที่บอกนะครับว่ารากฐานของเรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องการเมืองในฟิลิปปินส์ที่ดุเดือด แล้วการเมืองฟิลิปปินส์ที่ดุเดือดแบบนี้จะมีโฉมหน้าอย่างไรต่อไป ค่อยๆว่าทีละประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเอาเรื่องการสู้คดีของฝ่ายดูเตอร์เต้ก่อน ตอนนี้ดูเหมือนจะมีสัญญาณเหมือนกันนะครับว่าทีมทนายความของฝ่ายดูเตอร์เต้จะ ใช้วิธีร้องไปยังศาลฎีกาของฟิลิปปินส์ตั้งคำถามว่าการจับกุมอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้แบบนี้มันผิดกฎหมายหรือไม่ ถ้าผิดกฎหมายก็เท่ากับว่าไม่สามารถส่งตัวอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ไปยังเนเธอร์แลนด์แบบที่เป็นอยู่ได้ก็อาจจะต้องมีการนำตัวอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้กลับมาที่ฟิลิปปินส์หรือเปล่า โดยมีการประเมินนะครับว่าฝ่ายดูเตอร์เต้อาจยื่นต่อศาลฎีกาเพื่อให้พิจารณายับยั้งเรื่องนี้อย่างไรก็ตามความเห็นจากทนายความในฟิลิปปินส์ก็มองว่าหากขอให้ศาลฎีกามีคำสั่งยับยั้งเนี่ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าศาลอาญาระหว่างประเทศจะปฏิบัติตามหรือไม่ในการที่จะต้องส่งตัวอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้กลับมายังฟิลิปปินส์ถ้าศาลฎีกามีคำสั่งให้ยับยั้งจริงๆ ทนายความรูเบนคาแรนซาให้ความเห็นกับ ANC ซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของฟิลิปปินส์บอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วการส่งตัวแบบนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรด้วยซ้ำเพราะที่ผ่านมาก็มีหมายจับเพื่อขอให้ส่งตัวผู้นำอดีตผู้นำที่มีหมายจับตามศาลอาญาระหว่างประเทศที่ศาลอาญาระหว่างประเทศมองว่ามีความผิดไปดำเนินคดีหลายต่อหลายครั้งแล้ว ขณะเดียวกันเขาก็ชี้ว่าศาลอาญาระหว่างประเทศไม่ได้ใช้วิธีออกหมายเรียกด้วยนะครับ ใช้การออกหมายจับเลยนั่นเท่ากับว่าศาลเองก็น่าจะมั่นใจในหลักฐานและอาจเชื่อว่าถ้าออกหมายเรียกเฉยๆไม่ได้ออกหมายจับอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้อาจแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมได้ส่วนการตั้งข้อสังเกตว่าฟิลิปปินส์เองก็ได้ถอนตัวจากธรรมนูญกรุงโรมมาตั้งแต่ปี 2019 ซึ่งก็เป็นการถอนตัวในยุคของอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้นั่นแหละทนายความคนนี้ชี้ว่าการจับกุมตามหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศยังคงเกิดขึ้นได้และมีผลตามกฎหมายเพราะฟิลิปปินส์ยังมีภาระผูกพันที่สืบเนื่องกันอยู่ขณะเดียวกันก็มีคนมองนะครับว่าก็เป็นเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการทำสงครามกับยาเสพติดซึ่งเป็นต้นตอที่ทำให้อดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ถูกฟ้องข้อหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงที่ฟิลิปปินส์ยังอยู่ในธรรมนูญกรุงโรมยังรับหลักการนี้อยู่ก็เลยทำให้เกิดการฟ้องร้องขึ้นมาได้ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องนี้มันสะท้อนการเมืองฟิลิปปินส์แบบไหนก็แน่นอนนะครับมันสะท้อนถึงความดุเดือดของการเมืองฟิลิปปินส์จริงๆว่านี่เป็นการวัดพลังระหว่าง2ตระกูลการเมืองใหญ่ แล้วที่สำคัญ2ตระกูลการเมืองนี้ก็ยังมีตำแหน่งแห่งที่ระดับสูง ในรัฐบาลฟิลิปปินส์ชุดปัจจุบันอยู่ในชุดเดียวกันเลยต้องย้อนกลับไปในการเลือกตั้งฟิลิปปินส์เมื่อปี 2022 นะครับตระกูลการเมืองทั้ง2ตระกูลก็คือตระกูลมาโกสกับตระกูลดูเตอร์เต้ ดูสิครับจับมือกัน ร่วมเฟรมกันหาเสียงร่วมกันแบบนี้เลยแล้วจับมือกันนำไปสู่ชัยชนะด้วยนะครับและมีการแบ่งอำนาจให้เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์บุตรชายอดีตประธานาธิบดีมาโกสเป็นประธานาธิบดีและให้ซาร่าดูเตอร์เต้บุตรสาวอดีตประธานาธิบดีโรดริโกดูเตอร์เต้เป็นรองประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ความสัมพันธ์ของทั้งสองตระกูลเห็นในภาพก็ดูออกเลยนะครับชื่นมื่น และทำให้เกิดรัฐบาลขึ้นมา ภาพหนึ่งที่ยิ่งสะท้อนถึงความชื่นมื่นก็คือการที่ในช่วงที่ผ่านมาประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์ยืนยันหลายต่อหลายครั้งนะครับว่าฟิลิปปินส์จะไม่ร่วมมือกับศาลอาญาระหว่างประเทศในทุกรูปแบบในทุกช่องทางนี่เป็นการยืนยันเพื่อแสดงความมั่นใจให้คำมั่นไกลๆว่าผู้ที่เกี่ยวข้องที่ถูกศาลอาญาระหว่างประเทศตั้งข้อหาตั้งข้อกล่าวหารวมถึงอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ที่มีความสุ่มเสี่ยง จะไม่ถูกนำตัวขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศแน่นอนก็เป็นการยืนยันไกลๆไปยังพ่อของรองประธานาธิบดี ซาร่าดูเตอร์เต้นั่นแหละประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์ยืนยันเรื่องนี้หลายครั้งนะครับเขาถึงกับเคยพูดเมื่อปี 2024 เลยนะครับว่าเขาย้ำเรื่องนี้เป็นครั้งที่100แล้วว่าฟิลิปปินส์จะไม่รับอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศ แต่สุดท้ายเป็นยังไงครับ พูดครั้งที่100พูดครั้งที่200แต่สุดท้ายประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์ก็เลือกที่จะส่งตัวประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ ไปขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับ เรื่องนี้ก็สะท้อนถึงความไม่ลงรอยกันในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังร่วมรัฐบาลนั่นแหละครับ คำถามก็คือความไม่ลงรอยเนี่ยเริ่มเห็นมาตั้งแต่ตอนไหน ก็บอกยากนะครับแต่ว่าสัญญาณเกิดขึ้นมาเป็นระยะอย่างเช่นการที่ฝ่ายสนับสนุนดูเตอร์เต้เนี่ย เริ่มมีการเรียกร้องมาสักระยะหนึ่งแล้ว บอกว่าให้ประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์ลงจากตำแหน่งขณะที่ฝ่ายมาโกสจูเนียร์ก็จับกุมบาทหลวงคิวเลบอยซึ่งเป็นคนใกล้ชิดของอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้มาแล้วนอกจากนี้รองประธานาธิบดีซาร่าดูเตอร์เต้ยังถูกสอบสวนถึงการใช้เงินกองทุนรัฐบาลผิดวัตถุประสงค์และยังถูกยื่นถอดถอนโดยสมาชิกสภาฝั่งมาโกสแต่จนถึงตอนนี้เธอก็ยังนั่งอยู่ในตำแหน่งรองประธานาธิบดีอยู่นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้โฆษกศาลอาญาระหว่างประเทศยืนยันนะครับว่าการออกหมายจับ และการพิจารณาคดีจะมีการกำหนดระยะเวลาเมื่ออดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ขึ้นสู่กระบวนการชั้นศาลแต่ว่ากำหนดการไทม์ไลน์จะยังคงไม่ชัดเจนครับโดยเชื่อว่าอาจจะมีการเปิดเผยกำหนดการไทม์ไลน์ในการพิจารณาคดีอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ในชั้นศาลอาญาระหว่างประเทศเร็วๆนี้ขณะเดียวกันก็มีท่าทีจากผู้ที่เคลื่อนไหว เรียกร้องสิทธิ์ให้กับเหยื่อผู้เสียชีวิตจากนโยบายทำสงครามยาเสพติด ในช่วงที่อดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้เป็นผู้นำ บอกว่านี่เป็นสัญญาณของความหวัง การจับกุมอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ เป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะที่เกิดขึ้นแล้ว นี่เป็นท่าทีที่เกิดขึ้นนะครับขณะเดียวกันก็มีท่าทีจาก Human Rights Watch ที่บอกว่าการจับกุมอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ และส่งต่อไปยังศาลอาญาระหว่างประเทศถือว่าเป็นก้าวสำคัญเพื่อเดินหน้าสู่ความยุติธรรมหรือแม้กระทั่งหน่วยงานสิทธิมนุษยชนอีกแห่งหนึ่งก็คือ Amnesty International ที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้โดย Agnes Callamard เลขาธิการ Amnesty International ให้ความเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้โดยระบุว่าการจับกุมอดีตประธานาธิบดีดูเตอร์เต้เป็นก้าวสำคัญสู่ความยุติธรรมที่รอคอยมานานสำหรับเหยื่อและผู้รอดชีวิตนับพันคนจากสงครามปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลเขาซึ่งทำให้ฟิลิปปินส์กลายเป็นประเทศแห่งความเศร้าสลดเขาเป็นผู้ชายที่บอกว่าหน้าที่ของผมคือการสังหารและเป็นผู้ควบคุมการสังหารเหยื่อรวมถึงเด็กซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสังหารที่ได้รับการอนุมัติจากรัฐอย่างจงใจอย่างแพร่หลายและมีการจัดตั้งเป็นอย่างดีเธอบอกว่าการจับกุมดูเตเต้ตามหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศเป็นสัญญาณแห่งความหวังสำหรับเหยื่อในฟิลิปปินส์และที่อื่นๆแสดงให้เห็นว่าผู้ต้องสงสัยในคดีอาชญากรรมที่ร้ายแรงสุดรวมถึงผู้นำรัฐบาลจะต้องถูกนำตัวมาลงโทษไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามในช่วงเวลาที่รัฐบาลจำนวนมากละเมิดพันธกรณีของศาลอาญาระหว่างประเทศขณะที่รัฐบาลอื่นๆโจมตีหรือคว่ำบาตรศาลระหว่างประเทศการจับกุมดูเตเต้ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับอำนาจของกฎหมายระหว่างประเทศครับนี่คือแถลงการณ์ที่ออกมาล่าสุดจาก Amnesty International ครับ ทุกคนมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ครับผมคิดว่า ปฏิเสธฐานรากของเรื่องนี้ไม่ได้ว่านี่เป็นเรื่องการเมืองที่ขัดแย้งกันระหว่างสองตระกูล ที่ฟิลิปปินส์กำลังมุ่งหน้าสู่การเลือกตั้งกลางเทอมนะครับแต่ว่าอีกมิติหนึ่งนี่ก็เป็นการเมืองที่เอาเข้าจริงก็ดูจะเล่นกันแรงอยู่พอสมควรเป็นการส่ง พ่อ ของรองประธานาธิบดีซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีไปขึ้นศาลที่เนเธอร์แลนด์บุกรวบตัว แบบที่เห็นอยู่ในภาพนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.